สวัสดีครับกับผมซินแสหมิงนะครับหรืออาจารย์พงศดายุนาคทอง ที่ปรึกษาในด้านศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยแล้วก็โหงวเฮ้ง ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆแฟนเพจแฟน YouTube ของผมใน Account ซินแสหมิงพงศดายุนาคทองอีกแล้วนะครับ ซึ่งผมรู้สึกยินดีมากนะครับที่ได้มาเอ่อมามอบความรู้หรือว่าสิ่งดีๆตรงนี้ให้กับเพื่อนๆได้นำเอาไปใช้กัน นะครับผมเข้าเรื่องเลยวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของอายุจรบนใบหน้าที่เวลาเราดูโหงวเฮ้งนะครับผมจะมาอธิบายตรงนี้ให้ฟัง อันนี้คือชาร์ตใบหน้าตามหลักโหงวเฮ้งนะครับใหญ่มากนะฮะเป็นใบหน้าเอ่อเขาเรียกว่าเป็นใบหน้าชั้นครูเอ่อชำระโดยท่านปรมาจารย์โมอีเหล่าโจ้วนะครับเป็นจุดร้อยอายุบนหน้า แฟนๆเพจเชื่อไหมว่าผมปีนี้ผมอายุสี่สิบสี่นะครับสี่สิบสามเข้าสี่สิบสี่ผมเป็นซินแสมาปีนี้ปีที่ยี่สิบสี่เข้ายี่สิบห้าแล้วผมอยู่กับชาร์ตอันนี้มาตั้งแต่ผมอายุแค่สิบกว่าขวบต้นๆเองนะฮะผมถูกถูกฝึกให้จำอายุบนใบหน้าตรงนี้ตั้งแต่อายุสิบกว่าขวบเอง ซึ่งผมก็ใช้เวลาไม่นานนักที่จะจดจำความหมายตรงนี้นะครับแล้วก็จะได้รู้ว่าใบหน้าคืออายุปัจจุบันเท่านี้อายุบนใบหน้าเดินตรงไหนนะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงอายุจรนะครับในตำแหน่งที่อายุ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดนะครับซึ่งจะอยู่ตำแหน่งตรงนี้เขาเรียกตำแหน่งหว่างคิ้วนะครับอายุยี่สิบแปดจีนก็เท่ากับอายุยี่สิบเจ็ดปีไทยนั่นหมายความว่าถ้าเกิดปัจจุบันนี้คุณอายุยี่สิบเจ็ดปีถ้าเกิดนับไทยนะครับจีนก็คืออายุยี่สิบแปดปี ถ้าหว่างคิ้วของคุณตรงนี้มีความกว้าง สวยกว้างได้ประมาณสองนิ้วทาบลงไปถือว่าหว่างคิ้วกว้างนั่นหมายความว่าในช่วงอายุยี่สิบแปดปีของจีนก็คือยี่สิบเจ็ดปีไทยนะครับคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างสูงบางคนก็ได้แต่งงานบางคนก็ได้ทำงานที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณมีความสุขกับงาน ที่ได้เงินเดือนที่ดีด้วยหรือบางคนก็อาจจะได้เริ่มต้นกิจการต่างๆในช่วงอายุที่เดินตรงนี้นะครับย้ำว่าอายุยี่สิบแปดปีของจีนคืออยู่ตำแหน่งหว่างคิ้วนะครับก็คือยี่สิบเจ็ดปีไทยคือเวลาดูโหงวเฮ้งเนี่ยคือคนจีนเขาจะนับตอนอยู่ในท้องหนึ่งปีก็บวกไปหนึ่งปีนะครับนั่นหมายความว่าอายุจรที่ยี่สิบแปดตำแหน่งนี้สำคัญมากนะครับถ้าสวยคือต้องกว้างสองนิ้ว ถ้ากว้างต่ำกว่าหนึ่งนิ้วถือว่าแคบ นะครับถ้าได้สองนิ้วปั๊บหมายความว่าช่วงอายุยี่สิบแปดปีชีวิตคุณจะรุ่งโรจน์มากยี่สิบแปดปีไปแล้วจะรุ่งโรจน์มากทีเดียวหยิบจับอะไรก็มีความสำเร็จบางคนเรียนจบมาตั้งหลายปริญญาไอ้หาเอ้ยทำงานไม่ได้ทำงานไม่ไม่เป็นไปทำงานที่ไหนกลับมีปัญหานะฮะก็คือแต่พอหว่างคิ้วก็สวยพออายุยี่สิบแปดปั๊บเขาหยิบจับอะไรแล้วมั่นคงทันทีเลยนะครับหรือบางคนที่เออหว่างคิ้วตรงนี้แคบหรือชิดเกินไปคุณอาจจะเก่งคุณอาจจะเรียนมาโทษนะอาจจะเรียนมาหลายๆปริญญาก็ได้แต่คุณจะมาแป๊กตอนอายุยี่สิบแปดปีเนี่ยฮะถ้าเกิดหว่างคิ้วคุณมีความแคบจนเกินไป ฉะนั้นใครที่หว่างคิ้วแคบจนเกินไป ผมแนะนำให้คุณถอนหว่างคิ้วออก ให้กว้างได้สองนิ้ว ถือว่าดีที่สุดตามหลักของโหงวเฮ้งนะครับ ตำแหน่งนี้เรียกว่าอิงตึงนะครับ หรือว่า ตำแหน่งหว่างคิ้วนะครับ ตำแหน่งนี้สำคัญมากๆตามหลักของโหงวเฮ้งนะครับ วันนี้ขอลาท่านไปก่อน เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ